ตัวดอเด็กชื่อดำเนี่ยขึ้นหน้าฮะ แล้วก็เมียชื่ออ้อยเอาเอาอ่างมาต่อท้ายก็เป็นดอเด็กตรอไอออ่างอ่านว่าอะไรล่ะ เออนะแล้วถ้าออ่างนำหน้าเป็นอกดอลูกผมอดตลอดชีวิตเลย ดีแล้วที่ชื่อแมวนะครับอ่ะต่อครับนะ เพราะฉะนั้นภาษีตัวหนึ่งก็คือว่าถ้ามีการลงทุนระหว่างประเทศ สมมติเราไปลงทุนในลาวนะครับ เราไปลงทุนใน ในฟิลิปปินส์นะครับหรือในกัมพูชา ภาษีเงินได้นิติบุคคลที่จะไปเสีย เมื่อเสียไปแล้วในประเทศที่เราไปลงทุนสามารถนำกลับมา เป็นส่วนหักลดหย่อนในประเทศไทยได้เราเรียกว่าอนุสัญญาภาษีซ้อน ซึ่งเรื่องนี้เราไม่ค่อยรู้กันเพราะเราไม่ค่อยไปลงทุนต่างประเทศเท่าไหร่ก็เรียกอนุสัญญาภาษีซ้อนสมมติว่าเราเสียภาษีเงินได้นิติบุคคลที่ลาวไปแล้วห้าล้าน เราสามารถเอาห้าล้านนั้นมารวมกับภาษีเงินได้นิติบุคคลไทยแล้วเสียในอัตราเมืองไทยได้ก็เรียกภาษีเงินได้นิติบุคคลนะครับตัวต่อมาก็คือภาษีเงินได้บุคคลธรรมดา ถ้าเกิดเราไปลงทุนในลาวในกัมพูชาในเวียดนาม เราต้องถามตัวเองว่าเงินเดือนที่จ่ายพนักงานนั้นควรจ่ายที่ลาวหรือจ่ายที่ประเทศไทย เพราะอัตราภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาไม่เท่ากันณวันนี้แนะนำให้จ่ายที่ประเทศไทยเพราะอัตราภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาของไทยต่ำกว่าที่ลาวต่ำกว่าที่พม่า เห็นไหมนี่เข้ามาเกี่ยวข้องนี่คือภาษี อีกตัวหนึ่งก็คือตัวคำว่าอากร อากร อากรใช้ในความหมายของกรมศุลกากรหมายถึงอากรที่จัดเก็บจากภาษีอากรไอ้จัดเก็บจากสินค้านำเข้าและส่งออกเราเรียกอากร อากรตัวนี้ก็จะมี จะเกิดจากการนำเข้านะครับ นะครับเก็บตามเปอร์เซ็นต์ของ ซี เอฟ สมมติราคาสินค้าเป็น ซี เอฟ คือบวกค่าส่งนะครับเป็นร้อยหนึ่ง ถ้าสินค้าตัวนี้เก็บ ห้าเปอร์เซ็นต์ ก็เก็บ ห้าเปอร์เซ็นต์ ของร้อยหนึ่งเขาเรียกเก็บตามอัตรา ซี เอฟ นะครับ แล้วก็อัตราที่ได้เก็บนี้ เรียกว่า เอ็ม เอฟ เอ็น คืออัตราภาษีอากรที่ประเทศไทยได้เก็บจากสินค้าทุกอย่างที่ไม่มีการยกเว้นเราเรียกว่า เอ็ม เอฟ เอ็น เป็นอัตรา เอ็ม เอฟ เอ็น นะครับเช่น สามเปอร์เซ็นต์ ห้าเปอร์เซ็นต์ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ อีกตัวหนึ่งก็คือเก็บตามสภาพเช่น เม็ดพลาสติก เก็บทั้ง ซี เอฟ หรือเก็บตามสภาพเป็นกิโล ถ้าตัวไหนคำนวณอากรสูงกว่าเขาใช้ตัวนั้นเป็นเกณฑ์ในการเก็บอากรนำเข้า นะครับศุลกากรจะมีหลักในการยึดนี้นะฮะ สินค้าบางอย่างจะมีการเก็บสองแบบก็เก็บตาม ซี เอฟ หรือเก็บตามสภาพ ตามสภาพก็เก็บเป็นกิโลเป็นลิตรนะฮะเป็นชิ้นเป็นอันนะครับก็เก็บอย่างนั้นแล้วเมื่อคำนวณดูแล้วตัวไหนสูงกว่าก็ใช้ตัวนั้นเป็นเกณฑ์ในการเก็บอากรนำเข้านะครับ แล้วก็นอกจากนี้ อากรนำเข้าอาจจะมีการยกเว้นหรือลดหย่อนตามกฎเกณฑ์ของความตกลงทางการค้าระหว่างประเทศหรือตามกฎเกณฑ์ของสิทธิประโยชน์ภาษีอากรในประเทศไทย เอาละคราวนี้เราเข้าใจคำว่าภาษีอากรแล้วใช่ไหมครับว่ามันคืออะไร ในหนังสือมีผมเขียนในหนังสือพ็อกเก็ตบุ๊กนะครับ ดังนั้นที่เราจะคุยกันในวันนี้ จะคุยว่าเราจะยกเว้นภาษี ตัวเนี้ยจะยกเว้นยังไง ถึงจะถูกต้องตามกฎหมายแล้วไม่โดนศุลกากรไล่เบี้ยทีหลัง นี่คือสิ่งที่จะคุยกันนะใช้เวลาประมาณสองชั่วโมงตั้งแต่นี้ไปนะครับเอาละ ภายในปีสองศูนย์หนึ่งหก จริงๆมันต้องสองศูนย์หนึ่งห้า แต่อาเซียนเขามีอะไรที่มักจะเป็นที่เสมอนะเขาบอกไม่เป็นไร ประกาศให้ใช้ เอ ซี เต็มรูป ตอนแรกก็หนึ่งมกราคมสองห้าแปด ซี แอล เอ็ม บี บอกว่าฉันยังไม่พร้อม ซี แอล เอ็ม บี ก็คือ C คือแคนโบเดีย L คือลาว M คือเมียนมาและ V คือเวียดนามเขาบอกฉันยังไม่พร้อมที่จะยกเว้นภาษีอากรเป็นศูนย์ ก็เลยตกลงกันว่า เอ ซี จะประกาศใช้เต็มรูปแบบในวันที่สามสิบเอ็ดธันวาคมสองห้าห้าแปด ยังอยู่ในปีห้าแปดอยู่ ดังนั้นการจะยกเว้นภาษีอากรนำเข้าในกรอบของ เอ ซี จึงเริ่มต้นหนึ่งมกราคมสองห้าห้าเก้า อันนี้เข้าใจตรงกันเลยนะ เอาล่ะถามว่ามีหนังสือแจกนะครับมีรางวัลแจกนะ ถามว่าหนังสือจะหมดอย่างเดี๋ยวพอจับฉลากบ้าง โอ้เหลือห้าเล่มอย่างนั้นเอาเอาที่เอาที่แจกดีกว่า นี่อะไร